เบส
ตอนนี้รถก็ยังติดอยู่เหมือนเดิมนะคะ
สองขีดจริงด้วยอ่ะ
เรายังไม่ถึงกรุงเทพเลย ตอนนี้
สองขีดไปใกล้อลีดีกว่า
รถติดตลอด ตั้งแต่มานะคะ ตั้งแต่ออกจากขอนแก่นมาเลย รถติดจนมาถึงตอนนี้ก็เลยสระบุรีมาแล้ว
สองขีด เอา
อีกสักชั่วโมงกว่าๆเราก็คงถึงที่พักกันแล้วนะคะ
ไป
ตอนนี้สามตอนตอนนี้นะคะ
มามาก็ต้องทำ
พวกเราทั้งหมดสี่คนนะคะ มาถึงที่
ลง
เซนทาร่าแกนแอทเซ็นทรัลลาดพร้าวแล้วกำลังจะเข้าห้องพักนะคะ
เอาไว้ทำอะไรอ่ะ ทำอะไรอ่ะ
การ์ด
มาถึงค่ำมากเพราะว่าวันนี้รถติดมากๆเลยค่ะ
ขอเปิดเอง เอาทำ
ตลอดทางที่มาเลยนะคะ
ขอทำใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราจะมาดูห้องพักกันว่าเป็นยังไงบ้าง
ทำแบบนี้แล้วก็ตีแล้วมันจะเปิดเหรอ
ใช่
บ้านนี้ นี่นะคะทุกคนเราก็มาแล้วนะ
สองอะไรนะ
สองสองหนึ่งศูนย์ค่ะ
สองสองหนึ่ง
ด้านนี้ด้านนี้เลยค่ะ ด้านนี้เลย
สองสองหนึ่งศูนย์เหรอ สองสองหนึ่งศูนย์
สองสองสิบ
สองหนึ่งศูนย์สองสองห้า
ห้องสองสองหนึ่งศูนย์
สองสองหนึ่งห้า
โอเค
สองสองหนึ่ง
ใกล้แล้ว
ตอนนี้เดี๋ยวเราไปดูกันห้อง ห้องนี้
โอเค เดี๋ยวสักครู่นะคะ
ไปไหนเอาตรงนี้ด้วยค่ะสอง
เราต้องใช้การ์ดแตะนะ นั่นต้องใช้การ์ดแตะ
เอาอุ้ย
ไม่หนูผลักหนูต้องใช้แรงผลักพอขาวออกเลย ผลักด้วยค่ะ ผลักด้วยค่ะ
ผักด้วย
โอเค
อุ้ย
อ่ะเข้าไปเข้าไปได้เลยลูก
อุ้ย ต้องเอา รองเท้าเข้าไปด้วยนะ
โอ้โหสวย
เอาไปเตียงอ่ะ
โอเค ตอนนี้เรามาที่ห้องพักแล้ว
และอ่างสกุชชี่ ฝั่งนู้น
สองสองหนึ่งศูนย์นะคะ ล็อกห้องด้วย
แต่ที่เก็บรองเท้าล่ะ
นี่เป็นที่พักของเราคืนนี้ค่ะ
ที่เก็บรองเท้าไม่มีอ่ะ
คืนนี้นะคะ น้องปรินเซสจะพักที่นี่ค่ะ อ้าว อย่าเพิ่งขึ้นไปค่ะ
เดี๋ยวตรงมา
นี่จะเป็นที่เก็บเสื้อผ้า
มามาดูอ่างสกุชชี่แล้ว มันมีด้วย
หนู หนูดูสิคะ พี่ๆเขาเตรียมอะไรให้หนูคะ
โอ๊ยโอ๊ยน่ารัก
พี่ๆเขาเตรียมไว้ให้ค่ะ
มีน้องหมาด้วย
พี่ๆที่นี่
ทำไมเขารู้อ่ะสองอันพอดีเลย
อือฮึ
โอ้โหมีแมสให้ด้วยมาคุณนะ
ดอกไม้ ไม่ได้นะ ไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอเค
มีแมสเด็กด้วย
นี่เป็นห้องพักของเราคืนนี้ค่ะ
นี่นะคะทุกคน
วิววิวตรงนี้จะเป็น
มามาโชว์ให้ทุกคนดู
โอเค
นี่นะคะ
โอเคค่ะ
น่ารักมากเลยค่ะ
เขามีแมสเด็กให้ด้วยมีแมส
เจเซก็เบื่อเจเซก็นั่งตรงนี้คุยกับ เด็กก่อนเลย
ดูสิคะ
ถ่ายคู่กันเลยถ่ายคู่กันเลย
ของน่ารักน่ารักที่เด็กๆถือในวันนี้คืออะไร
เดี๋ยวนะ
อันนี้ของเจ๊ค่ะอันนี้ของหนู
โอเค ค่ะ
เจ๊เร็วจับของตัวเอง
โอเค นี่นะคะ
สบายมากเลยค่ะน้องๆ
ที่พักของเราคืนนี้ระหว่างที่จะเป็นเซ่เอ้ยน้องอลิสจะรอนะคะ ตรงนี้เป็นวิวข้างล่างน่าจะเป็นตรงนี้น่าจะเป็น
อุ้ยมันมีผ้า
สวย
วิภาวดี
ผ้าห่มนี่
ไหม
ไปนอน
เราเราอยู่ชั้นไหนนะยี่สิบสองเหรอ
อ๋อตรงนี้เป็นวิภาวดีค่ะมองไปตรงนี้เห็น ที ที บี
เจ๊นอนโซฟาได้
เดี๋ยวเราจะไปที่
มีผ้าห่มด้วยค่ะมามา
มีผ้าห่มด้วยค่ะแล้วตกลงกระเป๋าเรามีผ้าไหมคะ
อืม
ฮะไม่มีเหรอคะ เสร็จเลย
ไม่เป็นไร
นี่ค่ะที่พักของเราคืน